สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พา เพื่อนที่ชอบปลูกทุเรียนนะครับ มาดูการดูแลรักษา ต้นทุเรียนช่วงหน้าแล้งโดยไม่มีระบบน้ำนะครับ ของผมแปลงนี้อยู่บนภูเขานะฮะเป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ ช่วงหน้าแล้งทุเรียนของผมเนี่ยจะไม่มีระบบน้ำนะครับ เพราะว่า ไม่มีทุนทำระบบน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นทุเรียน เพราะฉะนั้นช่วงหน้าแล้งเนี่ยเป็นช่วงที่ ต้นทุเรียนของผมนี่มีโอกาสที่จะตาย สูงนะฮะ ผมก็เลยใช้วิธี ไว้ ต้นวัชพืชนะฮะต้นหญ้าเนี่ยครับให้มันรก เพื่อที่จะให้ได้ปกคลุมบริเวณโคนลำต้นนะฮะ จะได้ไม่ มีอาการขาดน้ำต้นโคนของต้นเนี่ยจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วยให้ ต้นทุเรียนเนี่ยมีโอกาสรอดสูงในช่วงหน้าแล้งนะฮะ ทุเรียนของผมแปลงนี้ปลูกมาไม่เคยใช้ระบบน้ำเลยครับ บางครั้งเนี่ยก็ ตายไปบ้างแล้วก็รอดบ้างก็เอา เท่าที่รอดนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ส่วนมากผมจะปลูกด้วยต้น ทุเรียนพื้นบ้านนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ค่อยเสียบข้างทีหลัง ตอนนี้ก็เตรียมถังน้ำไว้แต่ข้างบนเนี่ย เฉพาะข้างบนนะฮะข้างล่างเนี่ยไม่มีน้ำก็เอามาตั้งไว้เฉยๆก่อนก็ รอให้มีทุนอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับบริเวณโคนต้นก็จะ รก นะฮะประมาณนี้ครับ ก็ ส่วนด้านนอกๆเนี่ย ผมจะไว้พวกกล้วยป่านะฮะ พวกกล้วยป่าแล้วก็ ปล่อยให้มันรกสูงเยอะๆนะฮะค่อยตัดช่วงหน้าฝน เนี่ยฮะ เพื่อนๆใครที่ไม่มีระบบน้ำอาจจะใช้วิธีนี้ ก็ได้นะครับลองดู โอเคนะครับ ครับผม สวัสดีครับเพื่อน